สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Rungrang อีกเช่นเคยนะ แต่สำหรับวันนี้เรามาอยู่ที่บริเวณบ้านต้นไม้นะ เราจะมาทำการ เปลี่ยนที่ก่อไฟด้านบนนะทุกคน ซึ่งอันนู้นมัน ผุแล้วแล้วก็ดินรั่วสามารถรั่วลงด้านล่างได้ทำให้อาจเกิด ไฟไหม้บริเวณพื้นฟากได้นั่นเองนะ สำหรับวันนี้เราก็จะดึง ไอ้ที่ ใช้รองดินเพื่อก่อไฟนั้นนะขึ้นด้านบนด้วยเชือกนะทุกคน เราได้ทำแล้วก็เตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็อาจจะ ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆบนนู้นนะทุกคน วิดีโอนี้เราจะมาให้ทุกคนดูว่าบริเวณรอบๆบ้านต้นไม้มีความเปลี่ยนแปลงยังไงไปบ้างนะ ซึ่งบันไดก็ขึ้นไม่ได้แล้วนะทางบันได เพราะว่ามันผุแล้วก็ไม้ไผ่แตกแล้ว ต้องขึ้นทางต้นที่ว่าเราทำกระท่อมไว้ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ก็พอจะขึ้นได้อยู่นะทุกคน ก็ฝาก ทุกคนเป็นกำลังใจให้ Rungrang ด้วยนะ แล้วก็ติดตามกันไปดูว่าเราจะ ทำแบบไหนยังไงนะ ไปดูกัน ที่รอง ดินเพื่อใช้ในการก่อไฟขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะ ดึงดินซึ่งเรา ใส่ถุงไว้ด้านล่างที่ปลายเชือกแล้วนะ เราไปขุดมาตะกี้ก่อนที่จะขึ้นมานะทุกคน อาจจะต้องลงไปเอาอีกประมาณสัก2ถุงนะทุกคน ลองเอาขึ้นมาดูก่อนนะว่ามันจะพอหรือเปล่านะ ด้านล่างนู่นนะทุกคน ต้องค่อยๆดึงขึ้นมานะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเราต้องระมัดระวังมากๆ เพราะว่า คานที่ใช้วางกับฟาก บนบ้านต้นไม้นี่เริ่มผุเพราะว่ามอดกิน เพราะฉะนั้นมันเสี่ยงกับการที่ หัก แล้วก็เราร่วงตกลงไปด้านล่าง อย่างมากเลยนะ เดินก็ต้องระมัดระวัง นะทุกคน ดู อันนี้ก็คือตัวปลวกทั้งปลวกทั้งมอด ด้านล่างจะเป็นลำธาร ซึ่งฝนหลงฤดูตก ประมาณ 3 วันแล้วนะทุกคน ทำให้น้ำในลำธารเยอะเพิ่มขึ้นแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ นี่เราก็ดึงดินที่ก่อไฟขึ้นมาด้านบนแล้วนะทุกคน ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะ เดี๋ยวเราก็มากวาดเคลียร์ สถานที่ด้านบนด้วยนะ ไม่ได้มานานมากๆเลย พวกหนูพวกอะไรริมลำห้วยมันก็ มากัด มาอยู่ แล้วก็ เราก็ต้องหาที่วางด้วยนะทุกคน นี่ที่วางอันเก่านะแต่เราจะ เขี่ยลงไปด้านล่างเลย ฝนน่าจะสาดบริเวณนี้นะ มันก็เลย เหมือนค่อนข้างที่จะเป็นเชื้อราสีดำแบบนี้ เดี๋ยว เรามาทำความสะอาดบนนี้กันก่อนนะทุกคนแล้วก็หาที่จัดวาง ที่ก่อไฟนะ ให้เรียบร้อยแล้วก็มาดูกันนะว่ามัน หลังจากที่เรากวาดทำความสะอาดแล้ว บรรยากาศมันโอเคไหม ถ้าว่ายังไงคืนนี้ ถ้าอากาศดี สภาพโอเคพอที่เราจะทำกิจกรรมบนนี้ได้เช่น เรามาทำเมนูเล็กๆแล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติยามค่ำคืนของ บ้านต้นไม้ในช่วงเวลากลางคืนนะว่ามันเป็นยังไงแต่เราก็จะขึ้นมานะขอเคลียร์เก็บบริเวณนี้ก่อนว่าสภาพมันยัง พอที่จะ กระดุกดิกได้หรือเปล่านะทุกคน ทุกคนเรามาเจอกับรังไก่ป่านะ ใกล้ๆกับบ้านต้นไม้เลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่า มันอำพรางได้เก่งมากๆเลยนะ นี่นะ ถ้าเดินแบบ ไม่สังเกตก็จะไม่เห็นเลยนะทุกคน นี่มันแอบอยู่ในใบไผ่เล็กๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมานับดูกันนะว่ามีกี่ฟอง 2 4 6 8 ฟองนะทุกคน ซึ่งช่วงนี้ออกไข่เยอะมากๆเลยสำหรับไก่ป่านะ นี่8 ฟอง น่าจะออกไปหากินแล้วก็ยังไม่ฟักน่าจะไข่เพิ่มนะทุกคน สังเกตดูลักษณะไข่มันยังไม่เงา ถ้าขึ้นเงาคือแม่ไก่ฟักเป็นเวลานานแล้วนั่นเองนะ โอเค เราอย่าไปยุ่งมันเลยนะ ปล่อยให้มันขยายพันธุ์เยอะๆ หลังคาเป็นใบไม้แห้ง ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นประมาณ6 โมงแล้วนะทุกคน ไม่แน่ฝนอาจจะลงอีกนะ สำหรับ ค่ำๆนะค่ำๆกลางดึกอะไรเงี้ยฝนอาจจะ ตกลงมาอีก บรรยากาศดีมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าไฟมันจะติดช้าสักหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราไม่ได้รีบอยู่แล้ว เอากล้วย มาย่างด้วยนะ แล้วก็ อันนี้ก็คือไก่ สะโพกไก่ หมักแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลัง ปิ้งไก่นะทุกคนแล้วก็ ต้มน้ำเพื่อที่จะ ลวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ บรรยากาศในตอนเย็นก็ประมาณนี้เลย เสียงน้ำไหล เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะแล้วก็เสียง หวีดริงเสียงนกที่ เข้านอนในเวลาตอนช่วงเย็นนะ บรรยากาศดีมากๆนะ ตอนนี้เราก็อยู่บนบ้านต้นไม้ กับแมวด้วยนะเอาแมวมาด้วยตัวนึง นี่ <laughs> มันนิ่งมากเลยนะ ไม่ดื้อเท่าไหร่ ใช่ไหม ก็รอ ไก่แล้วก็น้ำเดือดนะทุกคน ไก่น่าจะสุกช้าหน่อยนึง เพราะว่าไก่จะสุกช้า เพราะว่าถ่าน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เชื้อไฟไม่ค่อยดี ใช้เวลา เราต้องเร่งไฟอีกสักหน่อยนะทุกคน ไก่เริ่มเหลืองแล้วนะ ธรรมชาติใน เวลากลางคืนบริเวณบ้านต้นไม้ริมลำธารนะทุกคน ประมาณนี้นะ หนังไก่เริ่มจะเหลืองแล้วนะทุกคน ตอนนี้แสงค่อนข้างที่จะน้อยนะ เพราะว่ามืดเกือบสนิทแล้วนะ แล้วก็หลังคามันค่อนข้างที่จะเตี้ยด้วยนะทุกคน มันก็เลยสว่างประมาณนี้นะ เราเอาโซลาร์เซลล์มาแค่ดวงเดียวนะ เห็นก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คลิปนี้ก็มาปิ้งไก่แล้วก็ทำเมนูง่ายๆบนบ้านต้นไม้นะทุกคน แล้วก็เราเอาที่ก่อกองไฟมาเปลี่ยน อันนี้มันดีกว่าอันเดิมเยอะพอสมควรนะ ไฟไม่ทะลุไปไม่ฟากด้านล่างแน่นอนนะ ก็รออีกสักพักใหญ่ๆ เนื้อไก่ถึงจะสุกนะทุกคน เนื้อไก่นี้เราก็หมักกระเทียม พริกไทย แล้วก็ซอสหอย ซอสต่างๆ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะ รสชาติน่าจะโอเค เดี๋ยวค่อยมาชิมตอนสุกนะว่ามันออกมารสชาติเป็นยังไง ใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ rungrang ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป
ไก่ก็เกรียมแล้วนะทุกคน สังเกตที่หนังมันค่อนข้างที่จะเหลือง เราก็ต้มน้ำเพื่อที่จะต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันเลยนะ มืดมากเลยนะสำหรับตอนนี้ กินกล้วยรสมือที่เราตั้งไว้ข้างเตา กับไก่ไปเรื่อยๆ บรรยากาศไม่รีบร้อนมากนะทุกคน กล้วยที่มันสุกไม่แก่มาก มาชิมรสชาติกันนะมันจะเป็นยังไงตอนนี้ต้องคอยพลิกไก่เพื่อให้มันสุกรอบๆด้านนั่นเองก็ไม่ค่อยแรง เดี๋ยวเรามาชิมกล้วยกันนะทุกคน ตอนนี้ขอปะคุไฟก่อน บรรยากาศในยามค่ำคืน แสนสดชื่นนะ นี่นะกล้วยทุกคน สุกกำลังดี เป็นกล้วยที่ไม่แก่จัดนะ เป็นหามๆ รสชาติดีมากๆนะ หวานแล้วก็มัน คล้ายๆกับ หัวมันเผาเลยนะทุกคน ใจเราก็จดจ่ออยู่กับไก่ย่างอย่างเดียวนะ เพราะว่า มาม่าอะไรเราก็ ลงไปต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดฝาแล้ว กำลัง คีบเส้นขึ้นมาเพื่อที่จะปรุง บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้บางคนก็โหยหา เพราะว่าแต่ละพื้นที่ ไม่มีให้ได้สัมผัสแบบนี้นะทุกคน ตามด้วยผักบุ้งที่เราไปเก็บในแปลงข้างๆ ที่พ่อปลูกไว้นะ เราก็ไปเก็บมา ใส่ผักบุ้งเพื่อที่จะ เป็นผักให้ แต่เราจะลวก ทีหลังนะทุกคน ลวกไม่ต้องสุกมากพอ ให้ความร้อนฆ่าพยาธิได้ บรรยากาศ เหมือนเป็น ชายป่าเลยนะสำหรับ บนบ้านต้นไม้นี้ เสียงน้ำไหล แล้วก็เสียงหรีดริ่งเรไรธรรมชาติ ดีมากๆเลยนะสำหรับ คนที่ชอบบรรยากาศ ในป่าริมลำธารอะไรแบบนี้ ก็หวังว่า จะ มีความสุขในการดูคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยกันนะ นี่เราก็นำผักบุ้งมาปรุงใส่ แล้วก็ก่อนอื่นเราก็เด็ดใบไม้มา เพื่อ ให้เจ้าที่เจ้าทางได้กินก่อนนะ ต้องทำให้เป็นนิสัยนะทุกคนไม่ว่าจะอยู่ ป่าลึกหรือว่าป่าตื้นๆหรือบริเวณนอกสถานที่ที่ไม่ใช่บ้าน เราจะได้เกิดความเคยชินเมื่อเราเข้าไปในป่านั่นเองนะ มันไม่ได้ เสียหายอะไรนะ แค่เราทำตาม บรรพบุรุษของเรา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ วางแล้วทีนี้ ก็มีคิวรอมาอีกนะทุกคน แมวส้ม มันชอบกินไก่ย่างมากๆเลยสำหรับแมวส้มตัวนี้ ได้กลิ่นไก่ย่างนี่ อยู่ไม่นิ่งเลยนะ ก็แบ่งให้มันด้วยนะ ถือเป็นรางวัลใน การที่มัน ไม่งอแงอยู่เป็น เพื่อนในการทำคลิปตลอดทั้งคลิปนะ กินได้เยอะ พอกินแล้วก็จะแบบพอใจนะ เพราะว่าน้องจะชอบกินไก่ย่าง ไก่ต้ม ไข่ต้ม อะไรที่เกี่ยวกับไก่จะชอบมากๆเลยนะทุกคน น่าจะจับไก่แล้วก็มาให้เราย่างก็น่าจะโอเคนะ <laughs> บรรยากาศประมาณนี้นะ รสชาติไก่กลมๆ อร่อยมากๆเลยนะทุกคน เราก็กินกันเรื่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อน กับแมวส้ม ไม่ใช่สีดานี่หว่า อยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ ไม่ว่าเราจะกินเมนูอะไรก็อร่อยนะ เพราะว่าบรรยากาศมันจะทำให้เราเสริมรสชาติอร่อยยิ่งขึ้น อาหารไม่ต้องดีมาก แต่ถ้าบรรยากาศดี ได้อยู่ในบรรยากาศที่เราชอบ อาหารก็จะรสชาติดีตามไปด้วย ทำให้เรามีความสุขในการกินนั่นเองนะทุกคน เหมือนที่เขาว่าอยู่ในพื้นที่ที่เราชอบ ไม่ว่าเราจะกินอะไรหรือทำอะไรก็จะมีความสุขนั่นเอง โดยที่ไม่ต้องมีเยอะมากมาย การกินแม้จะยาวนาน ไม่อิ่มสักทีนะ แมวส้มมันก็ไม่ยอมอิ่มนะ ขอเรากินอยู่เรื่อยๆนะทุกคน น่าจะชอบมากๆจริงๆนะ มีบางครั้งนะที่ว่ามันไปตะครุบไก่เองที่แถวบ้านนะทุกคน แต่ว่ามันตะครุบไก่ป่า ไม่ได้นะ มันแค่ทำท่าไล่ตะครุบมันก็หมายจะเอานั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ทัน ไม่ทันไก่ ไก่มันบินไปนะ มันเก่งเหมือนพวกหมาพวกอะไรแบบนี้เลยนะทุกคน มันไล่ตะกรวดด้วยนะแมวตัวเนี้ย ไล่ตะกรวดไล่สัตว์ที่ตัวใหญ่กว่ามันอะโดยที่มันไม่กลัว ฮึกเหิมมากเลย มันก็เลยอยู่กับเราบนนี้ได้โดยที่ไม่ร้องโวยวาย ทุกคนสังเกตไหมว่ามันไม่ร้องจะลงหรือว่าไม่ร้อง ที่จะกลับบ้านอะไรแบบนี้นะ มันจะอยู่นิ่งๆอยู่กับเราได้ ทุกสถานการณ์ น่ารักมากๆเลย ใครชอบน้องแมวตัวนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ ถ้าว่าดูถึงนาทีนี้ก็คอมเมนต์บอกว่า น้องแมวน่ารัก ชอบน้องแมวมากอะไรก็ว่าไป หรือว่าที่บ้านใครเลี้ยงแมวอยู่แล้วมันมีพฤติกรรมน่ารักยังไงก็เล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้นะทุกคน ถ้าใครเป็นทาสแมวเหมือนกันอะไรแบบนี้นะ
แต่งตัวใหญ่เลยนะ ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยนะ ทั้งไก่ปิ้งแล้วก็มาม่าสำเร็จรูปนะทุกคน ได้เวลากลับแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 2 ถึง 3 ทุ่มแล้วนะ บรรยากาศก็เรื่อยๆ น้ำไหลเอื่อยๆ แล้วก็มีรีดริง มีกบเขียดที่มันอาศัยอยู่ริมลำธาร แล้วก็ใต้พุ่มไม้เนี่ยมันก็ร้องพอให้เราได้ฟังนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ยินเสียงกบนะทุกคน น่าจะอากาศไม่ดีนะ กบมันก็เลยไม่ร้องนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครถูกใจหรือชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ rungrang ด้วยนะ เพื่อพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศในช่วงเวลาค่ำคืนของบ้านต้นไม้นะ คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกัน แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊าย